ครับวันนี้เราจะนำเสนอเรื่องราวในแบบที่เราไม่เคยทำมาก่อน เริ่มต้นโดยการไปแอบถ่ายชายซอมซ่อคนหนึ่งใจกลางกรุงเทพมหานคร
แบกภาระไว้ยิ่งใหญ่หนักหนา ครอบครัวทุกคนเฝ้าคอยพึ่งพา
เมื่อมีขยะมากพอที่จะขาย อภิรักษ์ก็ขอแวะไปที่ร้านรับซื้อของเก่า เพื่อนำไปแลกเป็นเงินกลับบ้านครับ ความขยันของอภิรักษ์ดูเหมือนจะฝังแน่นอยู่ในตัวเขาที่ไม่งอมืองอเท้าในทุกนาทีของชีวิต ตลอดทางที่เขาเดินกลับบ้าน อภิรักษ์ก็ยังคงเก็บขยะข้างถนนตามถังขยะต่างๆอยู่ตลอดเส้นทาง แถมยังรู้อีกว่าตรงไหนควรเก็บ ตรงไหนมีเจ้าของแล้ว ซึ่งแสดงออกถึงความมีมโนธรรมของเขา แม้จะดูสกปรกในครั้งแรกที่เห็น เออเออในทีแรกที่พบ น่ากลัวในแวบแรกที่เจอ หรือว่าน่ารังเกียจในวินาทีแรกที่มอง แต่หากใครได้รู้จัก อภิรักษ์คือคนที่ชวนรักทีเดียวครับท่านผู้ชม เพราะในระหว่างทางที่เดินผ่านบ้านเรือน ผู้คนในละแวกนั้นจะส่งเสียงเรียกอภิรักษ์เพื่อเอาขวดน้ำหรือกล่องกระดาษให้กับเขา ถือว่ามีแฟนคลับคนรักอภิรักษ์ไม่น้อยทีเดียวครับ หน้าตาดูเหมือนเออเอออย่างนี้เขาชื่อนายอภิรักษ์แซ่ฮอ เหลือเชื่อนะครับว่าจะมีเก็บเกือบ ห้าหมื่น บาท วันนี้เราเชิญเข้ามาพูดคุยหน้าตาอย่างนี้แหละครับ พูดรู้เรื่องหมดนะฮะเพียงแต่คิดช้าพูดช้าจากคนเก็บขยะแถวพระรามสี่วันนี้เขาเก็บเข้ามาถึงพระรามสองครับ และเข้ามาที่หอของเราแล้วครับขอเชิญท่านพบกับนายอภิรักษ์แซ่ฮอครับเชิญครับอ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับเออสวัสดีครับอภิรักษ์เป็นไงครับอภิรักษ์ฝากเงินมาสิบสิบกี่ปี
สิบหกปี
สิบหกปีโอ้โห มีเงินตั้งเยอะเราขายได้วันละเท่าไหร่อภิรักษ์
ร้อยหนึ่งบาท
เอาร้อยหนึ่งบ้าง
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทบ้างถ้าห้าสิบบาทก็เข้าแบงค์ยี่สิบ
อืม
แล้วกินสามสิบ
อืม
เลยโอ้โหดีมากเลยแล้วเขาเขาเขาดูเขาดูสมุดธนาคารเนี่ย สมุดของแกก็ค่อนข้างที่จะค่อนค่อนข้างที่จะดำหน่อยนะฮะเพราะว่าอาชีพเก็บขยะขายเวลาหยิบออกมาก็จะเนี่ยฮะขอบก็จะดำๆสกปรกสกปรกนิดนึงนะฮะ โอ้จริงๆด้วยนะครับเมื่อวันที่สิบเดือนเจ็ดปีศูนย์เก้านะครับ มี สี่หมื่นสองพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด บาทเจ็ดสิบสตางค์ก็ฝากนี่แหละฮะ จะเห็นนะครับ วันละยี่สิบ ยี่สิบ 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 ยี่สิบตลอดเลยมีบางวันเห็นเจ้าหน้าที่ก็เล่าให้ฟังบอกว่าบางวันคนข้างๆเห็นว่าฝากยี่สิบบาทก็เลยควักอีกยี่สิบบาทให้สมทบเป็นสี่สิบบ้างหกสิบบ้างร้อยบ้างอะไรประมาณนี้นะฮะพอสมควรเลยทีเดียวนะครับมาจนกระทั่งถึงถึงวันนี้ ใครเป็นคนสอนให้อภิรักษ์ฝากเงินวันละยี่สิบบาทครับ
เมื่อก่อนเรียนหนังสือ โรงเรียนปลูกจิต
อ๋อโรงเรียนปลูกจิตฮะ
เรียน ฝากตั้งแต่ปหนึ่งแล้ว
อ๋ออ๋ออ๋อฮะ แล้วแล้วแล้วไง
ฝากปหนึ่งก็
รูดรูดซิปด้วยรูดซิปอ่าอ่ารูดซิปอ่าเดี๋ยวหาย
ฝากมาถึงโต ตลอดเธอ ตลอดปีตลอดชีวิตนี่
ครูอะไรสอนครูอะไรบอกชื่อจำชื่อครูได้ไหมครับ
ครูสุพร
ครูสุพรนามสกุลจำได้ไหม
ไม่ได้ฮะนะ
ครูสุพรชูธงชัย
อ่าชูทาง
ชูธงชัยจำได้ใช่ไหม
อ่าอ่า
วันนี้เราเชิญมาครับวันนี้ครูสุพรมานั่งอยู่กับเราครับขอเสียงปรบมือให้กับครูสุพรครับ สวัสดีครับครูครับสวัสดีครับ ครูสุพรครับจำได้ใช่ไหมฮะว่าทำทำยังไงอะไรยังไงถึงสอนให้อภิรักษ์ได้ได้ออมทรัพย์แบบนี้ครับครูครับ
ที่โรงเรียนจะมีนโยบายนะคะให้เด็กออม หัดออมทรัพย์ค่ะเราก็เริ่มต้นตอนนั้นเขาอยู่ปหนึ่งก็บอกแต่ก่อนเมื่อยี่สิบกว่าปีมาแล้วเนี่ยเขาก็ได้ค่าขนมมาวันหนึ่งไม่มากนัก ดิฉันก็บอกว่าเออ อภิรักษ์ หนูหนูต้องรู้จักนะเงินเนี่ยมีค่านะลูกนะ เออเราต้องรู้จักเก็บออมหนูมาฝาก กับคุณครูไว้วันละบาทก็แล้วกันนะลูกนะ
อืม
ได้ไหมครับเขาก็บอกได้นะคะก็เริ่มเก็บออมมาวันละบาทละบาททุกวันพอถึงพอปลายสัปดาห์ดิฉันก็จะจะบอกเขาบอกนี่อภิรักษ์ สัปดาห์นี้หนูได้ห้าบาทแล้วนะลูก
อืม
นะเดี๋ยวพอสิ้นเดือนคุณครูจะพาไปฝากที่ธนาคารนะ
อืม
ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยไม่มีธนาคารมารับฝากที่โรงเรียนนะคะพอสิ้นเดือนเนี่ยเราก็ต้องนำเงินเนี่ยไปฝากธนาคารให้เด็กค่ะ
อืม
เราจะให้เด็กออมวันละบาทละบาทเท่าที่เขาจะสมัครใจ
โอ้โห
ค่ะ
แล้วการปลูกฝังในคราวนั้นครูสุพรอาจจะไม่เชื่อว่าอภิรักษ์ทำกระทั่งทุกวันนี้อภิรักษ์ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
สามสิบสาม
สามสิบสามแล้ว
ค่ะ
ออมทรัพย์มาโดยตลอดวันละยี่สิบบาทนะฮะยี่สิบกว่าปีแต่ว่าที่เข้ามาที่ธนาคารนี้อย่างต่อเนื่อง 16 ปีเต็มๆเขาเป็นคนยังไงฮะครูครับ
ก็ก็เป็นเด็กในกลุ่มเด็กเรียนช้านะคะ
ฮะ
ก็ค่อนข้างว่านอนสอนง่ายไม่ดื้อ
ฮะ
แล้วก็ไม่ไม่ทำตัวเป็นภาระให้กับโรงเรียนกับคุณครูเลยค่ะ
ฮะ
พูดอะไรเขาก็ฟังแต่ว่าเราต้องอาศัยว่าพูดบ่อยๆพูดย้ำซ้ำเตือนบ่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
ที่สำคัญก็คืออภิรักษ์เป็นคนที่กตัญญูรู้คุณเป็นอย่างมากนะฮะเราสามารถสัมผัสได้ถึงความกตัญญูฝากเงินไว้ตั้งเยอะจะฝากเอาไว้ทำอะไรครับ
เอาไว้ ผ่าตัด
เอาไว้ผ่าตัด
หัวใจหัวใจแม่แม่เป็นความดันเบาหวาน
มีความดันมีเบาหวาน
อืม
มีอะไรอีก
เป็นเกาฮะ
เป็นเป็นเกาเป็นเกาโอ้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 
เกาฮะ โรคหัวใจ
มีโรคหัวใจ
ฮะ
ความผิดปกติทางสมองของอภิรักษ์ไม่เคยกระทบต่อความกตัญญูในสำนึกของเขาเลยแม้แต่น้อยเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เขาได้มาจากการขายขยะทุกวัน เมื่อแบ่งเข้าธนาคาร ยี่สิบ บาท เพื่อเก็บไว้เป็นค่าผ่าตัดหัวใจของแม่แล้ว ที่เหลือเขาให้แม่เก็บไว้ทั้งหมดครับ แถมยังรู้อีกด้วยว่าวันแม่นั้น ลูกที่ดีต้องทำอย่างไร
รักเจ้าจึงปลูก รักลูกแม่ย่อมห่วงใย ไม่อยากจากไปไกล แม้เพียงครึ่งวัน